ครับสำหรับการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ด้วยโปรแกรม Desktop Author ในครั้งนี้นะครับ เราได้มีการวางแผนโดยการ ปรึกษาหารือกับ สมาชิกภายในรุ่น 14 ของเรานะครับ ว่ามีความต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ซึ่งเราก็ได้ วางแผนกันว่าน่าจะเป็นการเรียนเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรม Desktop Author นะครับ เพราะว่ามีความ สำคัญแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ เมื่อได้วางแผนหัวข้อแล้วเราก็มีการจัดแบ่งหน้าที่กันนะครับ แล้วก็ประสานงาน
อ๋อสื่อการเรียนการสอนของเราทุกวันนี้นะครับก็จะมุ่งเน้นไปในส่วนของ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับซึ่งสื่อการเรียนการสอนเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับจากหนังสือเป็นเล่มก็เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับการเรียนการสอนศตวรรษที่ 21 นะครับมีรูปแบบของการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไปนะครับ เริ่มตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บไว้บน Cloud Computing นะครับหรือบนอากาศหรือเซิร์ฟเวอร์เก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์นะครับข้อมูลข่าวสารทั้งหมดจะถูกเก็บไว้บนอากาศนะครับไม่มีตู้เก็บแล้วนะครับ สำหรับการเรียนการสอน ที่เป็นหนังสือเป็นเล่มก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book นะครับ ในส่วนของการใช้สื่อการเรียนการสอนที่เพิ่มมากขึ้นก็คือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสำคัญมากแล้วก็ระบบเครือข่าย มุ่งเน้นที่ระบบเครือข่ายนะครับสำหรับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 สมัยนี้นะครับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับเป็นอะไรที่ real time เมื่อสมัยก่อนนะครับPC ไม่สามารถเป็น real time ได้แม้แต่ Facebook เพราะว่าคุณไม่สามารถพก PC ไปไหนๆได้ แต่ทุกวันนี้มันอยู่ในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับคุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาหรือ real time นะครับทุกวันนี้เป็น real time หมดแล้วนะครับคุณจะไปเรียนที่ไหน คุณจะพกข้อมูลเป็น จำนวนเยอะๆได้นะครับทั้งภาพทั้งเสียง อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับข้อมูลการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งจะมาอบรมในวันนี้ก็ใช้โปรแกรม Desktop Author นะครับโดยการสร้างหนังสือ e-book เพื่อนำสื่อตัวนี้นะครับใส่ในAndroid สมาร์ทโฟนต่างๆใส่ในแท็บเล็ตเพื่อใช้ในการเรียนการสอนนะครับหรือเก็บไว้ ใน cloud นะครับ Cloud Computing นะครับเพื่อใช้ในการเรียนการสอนซึ่งสะดวกนะครับ แล้วยุคต่อไปการแพ็คไฟล์นะครับก็จะเป็นระบบ QR code นะครับคือยิงโค้ดแล้วก็สามารถเข้าไปอ่านข้อความหรือไปสร้างงานทำงานได้เลยทุกที่นะครับสามารถ control คอมพิวเตอร์โดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับหรือสมาร์ทโฟนได้ทุกอย่างเป็นอยู่ในมือนะครับข้อมูลทุกอย่างเราสามารถสั่งได้โดยใช้แค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่เร้าใจเด็กมากนะครับเพราะเด็กทุกคนชอบแท็บเล็ต ชอบโทรศัพท์ชอบเล่นเกมนะครับ ประโยชน์หลักๆของคนไทยที่ใช้แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับก็คือส่วนใหญ่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร นะครับประเด็นหลักแล้วก็ความบันเทิงแต่ตอนนี้ ศตวรรษที่ 21 เนี้ยนะครับ ก็จะเริ่มใช้ในการเรียนรู้ที่เป็นจริงเป็นจังขึ้นก็จะมี ผลิต สื่อขึ้นมาใช้โดยการเป็นแอปขึ้นนะครับเพื่อใช้งานต่างๆครับ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ การที่เราได้วางแผนเตรียมงานไว้นะครับ งานก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเตรียม การจัดทำเอกสาร แล้วก็การเข้ารับการอบรมนะครับ ซึ่งวิทยากรนะครับก็ได้ มอบแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเรา ซึ่งจำนวนที่ เรามีสมาชิกไม่มากเกินไปทำให้การเรียนรู้ของพวกเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ วิทยากรสามารถที่จะเดินเข้ามา ให้ความรู้กับพวกเรา แล้วก็พวกเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ ในการเรียนครั้งนี้ด้วยครับ
ความคาดหวังในการอบรมสร้างสื่อ e-book วันนี้นะครับก็ คาดหวังก็คือสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับสร้างหนังสือ e-book ได้สามารถนำไปถ่ายทอดให้เด็กนะครับแล้วก็สามารถสร้างสื่อในการเรียนการสอนให้เพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้ง อยากให้ผู้เข้าอบรมไปขยายผลนะครับสู่เด็กนักเรียนเพื่อสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่อไปครับความคาดหวัง
สำหรับโปรแกรมนะครับ ซึ่งการสร้าง e-book ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันอาจจะไม่ยุ่งยากมาก เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันอาจจะดูเหมือนจะล้าหลัง แต่พอได้มาเรียนรู้จริงๆเนี่ยโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากนะเป็นสื่อที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ ซึ่งถ้าเราประยุกต์ใช้เนี่ยจะทำให้สื่อที่เราสร้างออกมาเนี่ยดูน่าสนใจ ถ้าได้นำไปใช้กับนักเรียนในการเรียนนะครับ ก็มีความคาดหวังว่านะครับ สื่อนี้น่า จะกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีครับ
ความรู้สึกวันนี้นะครับผมมีความยินดีนะครับเพราะเป็น นักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ 14 นะครับรู้สึก 14 กับ 15 นะครับมีความตั้งใจในการเรียนมากนะครับใช้เวลาอันน้อยนิดนะครับสามารถจบโปรแกรมDesktop Author ได้ เห็นงานแล้วนะครับทำได้หมดทุกคนนะครับก็ดีใจที่นักศึกษา มีความสนใจแล้วมีความอยากกระตือรือร้นที่อยากจะทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับสำหรับในการจัดการ อบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์พิมลบรรยงนะครับแล้วก็ท่านดร.วรรณวิสาเชวรัมนะครับที่ได้ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างดีทำให้งานของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรท่านนันทันรัตนกูลนะครับที่ได้ให้อบรมให้การอบรมพวกเราอย่างเป็นกันเองนะครับทำให้การอบรมครั้งนี้ดูไม่เคร่งเครียดแล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับต้องขอบพระคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ